สมองของผู้หญิงกับผู้ชายทำงานไม่เหมือนกันค่ะ
ครับ
ผู้ชายเนี่ยเวลารับรู้อะไรปุ๊บความคิดเนี่ยค่อนข้างแน่น แต่ของผู้หญิงมันวิ่งไปที่อารมณ์เร็วมากเลย
ครับ อืม ครับ
ทำฉะนั้นทำให้ผู้หญิงส่วนใหญ่จับความคิดตัวเองไม่ทัน และองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญก็คือ
อืม
วิธีการเลี้ยงดูของพ่อแม่
ครับ
ที่มีต่อบุคคลนั้นๆว่าให้บุคคลนั้นๆได้อยู่กับความคิดความรู้สึกแค่ไหน ในบางครั้งการเลี้ยงดูหรือการเติบโตอะค่ะพ่อแม่มักจะปฏิเสธความรู้สึกความคิดของเด็ก เมื่อเพื่อไม่ไม่ต้องรับมือกับความยาก เวลาเด็กโวยวายเวลาเด็กร้องไห้ ก็เลยทำให้คนบางคนก็ไม่มีความรู้สึก คือเฉยๆกับทุกอย่างแล้วใช้ความคิดได้เยอะ ก็คือคิดมากกว่าจะรู้สึก หรือคนบางคนเติบโตมาใช้ความรู้สึกเยอะ ก็จะรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกมากกว่าคิด และบางครั้งก็ตามความคิดตัวเองไม่ทัน แต่ถ้าคุณอุ๋ยเรียน ซี บี ที คุณอุ๋ยจะรู้เลยว่าเราจะพยายามจับความคิดอัตโนมัติให้ได้ซึ่งมันมีอยู่แน่นอน
ครับ ครับ
ฉะนั้นความคิดเกิดก่อนความรู้สึกแน่นอนค่ะ